ลงตัวศึกชิงแชมป์โลก IBF ในรุ่นเวลเทอร์เวท โดยล่าสุดนั้นได้มีการยืนยันมาแล้วว่าศึกชิงแชมป์โลก IBF ในรุ่นเวลเทอร์เวทพิกัด 147 ปอนด์ของทางจารอน เอนนิกแชมป์เฉพาะกาล IBF ในรุ่นเวลเทอร์เวทจะขึ้นชิงแชมป์โลก IBF ในรุ่นเวลเทอร์เวทกับทางเดวิด อวาเนเซียน นักชกชาวอาร์เมเนีย ที่เขาเข้ามาเสียบแทนโคดี้ โคเรซึ่งทางอาวาเนเซียน เขาได้เปิดเผยว่า ผมอยากจะขอบคุณแมตต์รูมและนิวมาร์คส์ผู้จัดการของผมสำหรับโอกาสอันยิ่งใหญ่นี้ ผมเคารพเอนนิกจริงๆ และผมคิดว่าเขาจะกลายเป็นหนึ่งในนักชกที่เก่งที่สุดได้ ผมสัญญาว่าเราจะได้เห็นว่าเขาเก่งแค่ไหน อาวาเนเซียนกะสำหรับจารอน เอนนิกเขาเป็นนักชกชาวอเมริกันไร้พ่าย สถิติการชกชนะ 31 ครั้งชนะน็อก 28 ครั้ง เขายังไม่เคยแพ้หรือเสมอใครสำหรับไฟต์ชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ จะมีขึ้นในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ที่ฟิลาเดลเฟียสหรัฐอเมริกานั่นเอง